ทีมนะครับ
บอลตกนะ
เปิดเกมแห่งสวยงาม ผู้ตัดสินบอก มีการทำผิดการนิดนึงนะครับมีการส่งบอลไปด้านหน้านิดนึงนะครับ
ดีดีดีได้บอลได้บอล
forward pass สกรรมครับ
ไม่มันคือ knock forward ก็คือส่งไปข้างหน้าแล้วไงแล้ว forward pass ที่จ่ายใช่ไหม
สุรินทร์ได้บอลครับออกมาให้เซนเตอร์เซนเตอร์ไปก่อนดึงไปเองเซนเตอร์หลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่าต่อเนื่องมา ยังเป็นชุดที่สองของบุรีของสุรินทร์นะครับยังได้บอลอยู่ ร้อยเอ็ดตั้งรับขึ้นมานะครับสุรินทร์ออกบอลเซนเตอร์ได้บอลส่งให้ เซนเตอร์สองตัวใหญ่นะครับลงมาเป็นโมน
เดินไปเดินไปเดิน
เดินโมนอยู่นะครับเดินโมนอยู่ร้อยเอ็ดเอาอยู่ไหมเดินโมนยังเดินโมนอยู่นะครับ ยังเดินโมนอยู่ยังเดินโมนอยู่
เดินเลย
ผู้ตัดสินบอกลูกโทษนะครับล้มโมนนะครับถอยไปสิบเมตรครับ ลูกเป็นลักของสุรินทร์สุรินทร์เดินใหม่นะครับ เข้าแผนเดิมเหมือนเดิมมาที่หมายเลขหนึ่งตัวใหญ่เดินโมนหรือเปล่าเดินแทงขึ้นไป ยังเป็นโมนนะครับอ้าว
ไปเดินไปต่อเดินเดิน
โมนแล้วนะครับ
เดินเดินไปแล้ว
ออกมาใหม่นะครับ
ช่วยช่วยเขาช่วยแล้วเอาลงเลยเอาลง
เดินมาใหม่ครับ
เย้
นะครับ
เย้ ไป
นะครับล้มลงไป ร้อยเอ็ดแท็กตามลงไปอยู่เปล่าไม่อยู่นะครับ
ปิดตัวลงปิดตัวลง
เดินลงไป โอเคครับ สกรรมของร้อยเอ็ดนะครับมีการ knock on นะครับ knock forward ที่บริเวณ เหนือเส้นสิบเมตรของ ร้อยเอ็ดนะครับ scrum
กล้าดันสกรรมได้กล้า ไอ้เพชรดูลายปิดไอ้เพชรมาดูลายปิด กล้าดันสกรรมได้ดันทุกคนเลยสามคนดันพร้อมกัน ได้ได้
ลูกของสุรินทร์ครับผู้ตัดสินดูแล้ว
วางบอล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  กล้าตามหน่อยกล้าตามหน่อยตามหน่อย
ให้ โยนบอลใหม่ครับ เนื่องจากลูกออกไปด้านข้างนะครับไม่ออกด้านหลัง
เอาบอลดี ล้มเล่นบอลไง ต่อแล้วไล่บอลเอาบอล
ออกครับ ผู้เล่นบาดเจ็บครับ
ไป น้ำลงวิ่งไปวิ่งไป
มีผู้เล่นบาดเจ็บครับฟิซิโอครับ
ไอ้ภูมิพอไว้ภูมิ รอไว้ตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละ น้ำแข็งลงถังน้ำแข็งหน่อยเอาเยี่ยไม่
ใครอ่ะ
ภูมิรอไว้ภูมิรอไว้
นายเคฟซีอ่ะ
ไอ้ก้ายกไอ้โฟแผ่นดินอยู่ท้าย ยกย่างก้ายกโฟก้ายกโฟแผ่นดินอยู่หลัง เลยไอ้ชายอยู่หลังแผ่นดินเป็น hooker เปลี่ยนตัวนะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมต้อม เปลี่ยนไปภูมิ
เปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนครับ
ผมมั่นใจนะผมมั่นใจ
ภูมิกล้าวิ่งนะเว้ย
ขอเปลี่ยนตัวครับสุรินทร์ครับ ยื่นบัตรเลยครับน้อง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้บัตรยัง
บอกหมายเลขยี่สิบห้า เอาไปเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมา บัตรอยู่กับ
เอาให้มาลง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 เลยครับลงเลยโอเคบอกน้องเดี๋ยวค่อยมาให้โอเค
หนึ่งนับหนึ่ง
ยี่สิบห้าครับ
ไปภูมิ
หมายเลขสิบเอ็ดออกครับ
ภูมิภูมิมั่นใจนะ
ออกข้างด้านนู้นก็ได้ครับ
ไอ้เหี้ย
ออกด้านนู้นเลยก็ได้โอเคเนาะ
มองเกมรับดีๆ
จะได้เร็วขึ้น แล้วครับลูกของร้อยเอ็ด
เอาไปเป็นตัว เอาเอาไปให้เขา
รถทัวร์คว่ำ
เดี๋ยวดิ
เบี้ยวครับ สกรรมครับลูกของสุรินทร์
ปราณีตปราณีต
ไปเลยกลับไปกันต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิดเดียวครับนิดเดียวต่างฝ่ายต่างก็พยายามกุมสถานการณ์นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บครับ physio เข้าเลยครับดูดูได้เลยนะครับ เพื่อ save น้องของเรานะครับเพื่อ save นักกีฬาของเรานะครับ ดูได้เลยครับ นักกีฬาฝ่ายตรงข้ามถอยออกมาเลยครับไม่ต้องไป แสดงความเห็นใจเพื่อนหรือไปทำอะไรเพื่อนนะครับไม่ต้องนั่นถอยออกมาเลย
คือเอ็กซ์
เพื่อให้
ออกหลังก็คือกัด
physio ได้ดูแลได้สะดวกนะครับ
เปิดตลอดเพราะเขาให้หนึ่ง คิดออกปะอย่างนั้นถ้ามึงวิ่งตรงแล้วดึงดีๆอ่ะจะหลุดแล้วแต่เรารีบจ่ายพอเรารีบจ่ายมันก็ไปเขาก็สไลด์ไป ไอ้ก้าวไปก้าวก้าวยืมไปนะไป เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนไหม เปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว แผ่นดินโฟกัสลูกบอล ก้าวดูอะไรแคบ ไอ้ก้าวดูอะไรแคบหน่อย แผ่นดินดูขวาเลย ไอ้ชายถอดเร็วอย่าเพิ่งดัน ดันดัน
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับดูจังหวะของผู้ตัดสินด้วยนะครับ
เขาใส่คอยดันให้สัญญาณเขาใส่คอยดัน
ดูจังหวะของผู้ตัดสินด้วย
น้องออนต่อเลยต่อเลย เด้ เด้
ถอยถอยครับถอยสิบเมตรครับ
ไอ้บอล ไอ้บอล
เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับ
เขาช่วย ดี ดีตั้งดีเดินไปเลยเดินไปเดินไปเรื่อยเดินไปอีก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 ไม่ปล่อยเลย
ถอยมาครับถอยมาสิบเมตร
เร็วบอกเร็วบอกเร็วบอกเร็ว
ฟูมึง มึงก็ใส่มันไปเลย ฟูกูทำไมวะ
ปรับไล่มาปรับไล่มา เขาช่วย
ลง ได้ โฟ
ดี ไปเขาช่วยเขาช่วยแล้ว
ไป
ดันไปเรื่อยไปไปเรื่อย
ไป
ดี เหนือ ตรง
ไปขวา ไป
ดี
โอ้ย
ต่อแล้วต่อแล้ว แผ่นดินอ่ะไอ้ ไอ้ก็ ก็มั่นใจนะเว้ยไปไปไป ไอ้ชายเล่นสกรรมไปเลยไปเลยไปเลย ไม่เป็นไรเบียร์มึงมีโอกาสเปลี่ยน
สกรรมครับลูก
ไหมเออรอก่อน
ร้อยเอ็ด
ไปไป
ขอเปลี่ยนตัวครับ
แผ่นดินแผ่นดิน
สุรินทร์
แผ่นดินเปลี่ยนชายเล่นสกรรมไอ้ชายเล่นสกรรมแผ่นดินเปลี่ยน ไม่น้อยนะสัตว์ เออ ดีไหมไปดินมาเติมน้ำก่อน ดันดันดันยอดต่ำๆ
ทราบครับ
เราได้ปะ
สัญญาณหมดเวลาครึ่งแรกหมดแล้วแต่ว่าลูกยังไม่ตายนะครับยังเล่นต่ออยู่นะครับ
ดี เอาบอล อ่าเร็วไม่ได้ไม่ได้จังหวะเราจังหวะ ดีเออ ไปตามถอยเลยถอยเลยถอยเลยมาแล้วมาแล้ว เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วยังได้ เฮ้ยนอน เย้ น้ำลงครับน้ำลงน้ำลงไปไปน้ำลงน้ำลง
น้ำครับไปครับ เอากันไม่ลงนะครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
แต่คือจริงๆอ่ะมันไม่ต้องรีบออกคือตอนเนี้ย แค่ต้นกล้ามันยังยอดต่ำไม่พอจริงๆอ่ะบอลยังเดินได้เดินเลยแล้วคราวนี้คนฝั่งเขารับไม่เป็นคือพอกรรมการบอกว่าโมถ้าเขาไปแท็กขาดึงขาให้ล้มเนี่ยเราจะได้โทษเอง เขาต้องดันอย่างเดียว เหลืออีกสองเหลืออีกสอง รอหน่อยก็ได้ดูยังไหวเล่นไปก่อน ก็ทำไมยุคที่พวกพี่ได้แชมป์บ่อยๆอ่ะคือพี่ตั้งโมเก่ง ก็พี่ตั้งโมอย่างเดียวอ่ะแล้วกองหน้าใช้พี่แปดคนอ่ะ เองว่าใครจะรับอ่ะเองต้องดันสู้อ่ะ แต่ก่อนอ่ะปุ๊บพอได้ลูกโทษใช่ไหมเตะออกไลเอาท์ตั้งโมใหม่ได้โทษเตะออกไลเอาท์ตั้งโมใหม่เออหน้าหน้าโกอ่ะเตะดู ก็ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆแล้วเราก็ไปต่อยอดจากโมว่าเออพอโมเสร็จออกจังหวะนี้สั้นดีกว่าอะไรพวกนั้นอ่ะ เก้าไงเก้า หรือแผ่นดินแผ่นดินได้ไอ้ เก้าได้เก้า เฮ้ยอีกแค่เจ็ดนาที มั่นใจ ไปไปไป
เตจ้ะ
มีกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับของใครไม่รู้นะครับมาบอกหลักฐานด้วยนะครับหาย กุญแจมอเตอร์ไซค์นะครับน่าจะเป็นเด็กแถวร้อยเอ็ดนี่แหละของใครหายควักดูด้วย แล้วมา บอกยี่ห้อ หมายเลขทะเบียนนะครับ
ตัวมึงนับไปก้อยังนี่
กุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ช้าๆพร้อมกัน
สกรรมครับมาก่อนครับลูกร้อยเอ็ดทำมาก่อน สุรินทร์ได้ เอาบอลเข้าสกรรม
ง่ายหน่อยง่ายหน่อยเพชร
น็อกออนเหมือนกันครับ คือทั้งสองทีมพยายามระมัดระวังในการเล่นนะครับความผิดพลาดก็มีได้ทั้งสองทีมนะครับเพราะฉะนั้นต่างระวัง
เพชรเพชรเล่นง่ายๆ
ระวังซึ่งกันและกันนะครับสกรรม
เพชรเล่นง่ายๆเอาไหม ดันสกรรมหน่อยดันสกรรมหน่อย ขยับตามไปช่วย
นิดเดียวครับนิดเดียว save ครับ save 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 ถอยไปนักกีฬาถอยไป โอ้
ถอยเลยไม่มีอะไรถอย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 ไม่มีอะไร
เป็นอุบัติเหตุครับเป็นอุบัติเหตุเพื่อนไม่ได้เจตนานะครับถอยไป
น้องออนก่อน
รักบี้ไม่ไม่มีนักเลงนะครับมีแต่นักกีฬาถอยไปครับ เพราะว่าผู้ตัดสินจะดูเองมีผู้ตัดสินฝั่งผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วยมีผู้ตัดสินกลางสนามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาเป็นหน้าที่เล่นอย่างเดียว อย่าตัดสินเอง ไม่งั้นจะเปลี่ยนให้เป็นผู้ตัดสินแล้วก็ให้ผู้ตัดสินไปเล่นแทน
เตือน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 ไปไปเตือน ขอบคุณครับ
โอเคครับ เพื่อนไม่เจตนาครับเป็นจังหวะเป็นจังหวะต้องเข้าใจนะครับจังหวะ นะครับ จังหวะนะครับ
ระวังเทคสูงหน่อยระวังเทคสูงหน่อย
โฟกัสโฟกัส
ระวัง ดี ใจ
สกรรมครับลูกของ สุรินทร์ครับ
เออ
ละเอียดต้องกลับคืนสู่สภาพปกตินะครับ
เอาไอ้ชาย เอามึงเล่นสกรรมอ่ะ
ต้องสภาพต้องกลับคืนมาในเกมให้ได้นะครับไม่งั้นก็ ก็เล่นแบบนี้แหละ
ได้ได้
สกรรมครับลูกสุรินทร์ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวไดไปเล่นสกรรมนะ
ออกแล้วครับ
ให้ชายเล่นให้เล่นกองหน้า
สุรินทร์ไปเนิบๆนะครับไม่รีบหาช่องนะครับหาช่องนะครับไปเนิบๆหาช่อง ทันหรือเปล่านะครับทันหรือเปล่าออกครับโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นมาไปไปไปตามที่บอก
แล้วครับสุรินทร์ขอเปลี่ยนตัวครับผู้ตัดสิน เชิญครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดเข้าครับ
ก็มาก็ ไอ้ชายเล่นกองหน้าไอ้ชายเล่นกองหน้า
สวยก็สวย น้ำหน่อยดิ
ได้ยืนสกรรมได้ยืนได้ยืนเข้าไปให้ได้ขึ้นไปอีกห้าเมตรสกรรมสกรรมเสีย เอออยู่ตรงนั้นแหละ
ชายดูบอล
ชายดูบอลชาย
บอลอยู่ครับยังผู้ตัดสิน
เยี่ยม
อ่อนเลย
บอก มีการทำผิดกติกานะครับ เมื่อก่อน
เพชรจ่ายตามไปช่วย ต้นกล้านะให้ต้นกล้านะเพชร ให้ต้นกล้า
ได้ลูกโทษครับถอยครับ รีบเล่นดิครับรีบเล่นดิอย่ามาแสดงความเสียใจ ลูกโทษครับถอยไปสิบเมตร ผู้ฝึก กองเชียร์นิ่งๆครับกองเชียร์นิ่งๆครับ
เอ้ยเอาน้ำมาหน่อยดิ เอาน้ำมาหน่อย
กองเชียร์นิ่งๆครับผู้ผู้สอนกันนิ่งๆครับอย่าโยนแก้วโยนขวดครับ นิสัยไม่ดี
อืม
พยาบาลลงไปเลยครับพยาบาลลงไปเลยครับเด็ก น็อกครับพยาบาลครับคนอื่นอย่าครับคนอื่นอย่า
มีอะไรเนี่ยเสียเพื่อนเหนื่อยไหมเนี่ย ห้าร้อยลูกพี่ห้าร้อย
ก็ศูนย์ศูนย์นะครับ เพชรเจ็บครับ เพชรน็อกเลย
กูรีป่ะ ใครตั้ม ไม่ไม่เปลี่ยนใครดีกูรีนะไปไปกูรีไป เต็มไหลครับ
กุลีเล่นหน้า กุลีเล่นหน้าให้ให้ชายสกรรม
น้องนอนนิ่งๆนะครับน้องนอนนิ่งๆเดี๋ยวค่อย
ไอ้เนสกาไอ้ไอ้ไดสกันอยู่แล้วไม่เป็นไร
ถึงตรงที่พักค่อยให้
หลังเรือสองคนนะหลังขยับไหลดีๆนะ
คุณหมอ เช็คอาการอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ไอ้ ไอ้ก้าวไอ้ภูมิขบดีๆนะไม่ต้องรีบนะหลังเรือสองคน
ครับน้องนิ่งๆก่อนนะครับยังไม่ต้องเคลื่อนไหวนะครับเฉยๆนิ่งๆก่อนครับ เออ เผื่อมันจะมีอาการนะครับ อย่าอย่าเพิ่งยกหัวอย่าเพิ่งยกหัว
กล้าตามตามหน่อย
เออ
โอ้
ไป
มาเลยต้นกล้า อุ้มไว้อุ้มอุ้ม ช้าช้าขยับนะ เอาบอลเอาบอลเอาบอล ได้แล้วเด้ได้
ใจยิงใจ
ตามช่วยหน่อยโฟ
ชนก่อน
ตามตาม โอ้ตั้งเลยตั้งเลยนี่ เขาช่วยเขาช่วยนี่ ไป
ไป ไป เอ้ย เอ้ยเอาดิ เอาดิ เอาดิสวยบุม อย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ
หน่อยเก้า
เก้าเก้าเตะเก้า
อย่างนี้ดิ
ไหนไหนไหนเตะไหน
ไหนเร็วกลับมาเร็วเฮ้ยมาตั้งรอเฮ้ยมาเร็วมารอมา
เฮ้ย
มันใจสองแต้มมันใจโอ้โหสวย
เฮ้ย เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
มันใจมันใจ
พี่เจนะครับ
กูหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีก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  เอาอีกเอาอีก